กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตากครั้งที่ 16 ประจำปี 2564 ด้วยระบบวิดีทัศน์ทางไกลค่ะ
ณ ห้องประชุมชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด นางสาวกัญจนัท หริรักษ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาราชการปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอด มอบหมายสั่งการให้ นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่าง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตากครั้งที่ 16 ประจำปี 2564 ด้วยระบบวีดิทัศน์ทางไกล โดยมีนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักษ์ในอำเภอแม่สอดเป็นประธานในการประชุมฝั่ง5ซีอำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เรื่องรับรองรายงานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตากครั้งที่ 15/2564 ในวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมา ณ อาคารหอประชุมศาลากลางจังหวัดตากและห้องประชุมชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตาก เรื่องสืบเนื่องเรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมทราบ ถึงการรายงานสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และศูนย์บริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 กระทรวงมหาดไทย เรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมพิจารณา ถึงมาตรการป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 การบริหารจัดการวัคซีนโควิด -19 และโรงพยาบาลสนามทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก รวมถึงจำนวนเตียงรองรับผู้ป่วยโควิด -19 และเรื่องอื่นๆ